สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง แมนยูสไตล์ของเรา ที่วันนี้เราจะมาพรีวิวเกมใหญ่ที่สุดในเมืองแมนเชสเตอร์ นั่นคือแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เจ้าบ้าน กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่ปรับตลอดกาล เกมนี้จะฟอดแข่งกันที่สนามเอติฮัดสเตเดียมในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กันยายน สองพันยี่สิบห้า เวลา ยี่สิบสองจุดสามศูนย์ น ตามเวลาประเทศไทย บอกเลยว่าถ้าเป็นแฟนบอลตัวจริงคุณพลาดไม่ได้เด็ดขาด เพราะนี่ไม่ใช่แค่เกมฟุตบอลธรรมดา แต่เป็นสงครามแห่งศักดิ์ศรีที่เต็มไปด้วยดราม่า ประวัติศาสตร์ และความคาดเดาไม่ได้ ลองนึกภาพสิครับ เสียงเชียร์ดังกระหึ่มจากแฟนบอลทั้งสองฝั่ง การปะทะกันของซุปเปอร์สตาร์ และชะตากรรมที่อาจพลิกผันได้ทุกวินาที เกมนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนของฤดูกาลสำหรับทั้งสองทีมหรือไม่ เรามาเจาะลึกกันเลย ก่อนอื่นเรามาพูดถึงฟอร์มการเล่นล่าสุดของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่าเพราะฤดูกาลนี้ทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างก็เจอกับความท้าทายที่แตกต่างกันไป เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมที่หลายคนยกให้เป็นเต็งแชมป์พรีเมียร์ลีก พวกเขาเปิดหัวฤดูกาลได้อย่างดุดัน ด้วยการบุกไปถล่มวูฟแฮมตันวอนเดอเรอร์สถึง สี่ ประตูต่อศูนย์ซึ่งดูเหมือนจะเป็นสัญญาณว่าซิตี้ยังคงเป็นทีมที่แข็งแกร่งเหมือนเดิม แต่หลังจากนั้นฟอร์มของพวกเขาก็สะดุดลงอย่างน่าใจหาย โดยแพ้ติดต่อกัน สอง นัดในลีก นัดแรกคือการเปิดบ้านพ่ายท็อตแนมฮอตสเปอร์ศูนย์ประตูต่อ สอง ซึ่งเป็นเกมที่พวกเขาเสียโอกาสเพียบ และตามมาด้วยการบุกไปแพ้ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนหนึ่งประตูต่อ สอง ก่อนเข้าสู่ช่วงพักเบรกทีมชาติ สถานการณ์ตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ร่วงลงไปอยู่อันดับที่ สิบสาม ของตารางคะแนน ซึ่งสำหรับทีมระดับนี้ถือว่าน่าผิดหวังมาก พวกเขาต้องการชัยชนะเพื่อเรียกความมั่นใจกลับมา และอะไรจะดีไปกว่าเกมดาร์บี้ที่เล่นในบ้านตัวเองล่ะครับ หันมาดูฝั่งผู้มาเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้าง ปีศาจแดงออกสตาร์ทฤดูกาลได้อย่างยากลำบากสุดๆ โดยไม่สามารถคว้าชัยชนะได้เลยใน สาม นัดแรกของทุกรายการ เริ่มต้นด้วยการเปิดบ้านแพ้อาร์เซนอลหนึ่งประตูต่อศูนย์ซึ่งเป็นเกมที่พวกเขาครองบอลได้แต่ขาดความเฉียบคม จากนั้นเสมอกับฟูลแลมแบบไร้สกอร์ และตามมาด้วยความพ่ายแพ้ที่น่าอับอายต่อกริมสบี้ทาวน์ในศึกคาราบาวคัพ ซึ่งทำให้แฟนบอลหลายคนเริ่มตั้งคำถามกับผู้จัดการทีม รูเบน อโมริม แต่ในที่สุดความกดดันก็คลายลง เมื่อพวกเขาคว้าชัยชนะนัดแรกของฤดูกาลได้สำเร็จ ด้วยการต่อสู้อย่างดุเดือด เอาชนะเบอร์ลี่ สาม ประตูต่อ สอง ในบ้านในช่วงท้ายเกม ซึ่งเป็นเกมที่แสดงให้เห็นถึงจิตวิญญาณนักสู้ของทีม ชัยชนะนี้ช่วยให้ยูไนเต็ดขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ เก้า ของตารางคะแนน แต่ปัญหาใหญ่ที่พวกเขาต้องแก้ไขคือฟอร์มการเล่นนอกบ้าน ซึ่งไม่เคยชนะใครเลยใน หก นัดเยือนล่าสุดในลีก นี่คือจุดอ่อนที่แมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถโจมตีปีศาจแดงได้ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เป็นโอกาสให้ยูไนเต็ดพิสูจน์ตัวเองในเกมใหญ่แบบนี้ครับ มาดูสถิติที่น่าสนใจก่อนเกมกันบ้างครับ เพราะว่าตัวเลขพวกนี้มักจะบอกอะไรเราได้มาก อย่างแรกเลยแมนซิตี้เสียประตูถึง สี่ ใน ห้า นัดเหย้าล่าสุดในลีก ซึ่งแสดงให้เห็นว่ากองหลังของพวกเขาไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนเดิม โดยเฉพาะในเกมรับที่บ้านตัวเอง ขณะที่แมนยูไนเต็ดไม่เคยชนะใครเลยใน หก นัดเยือนล่าสุด ซึ่งเป็นสถิติที่ย่ำแย่และอาจทำให้พวกเขาขาดความมั่นใจ แต่ที่น่าจับตาคือบรูโน่ เฟอร์นันเดส กัปตันทีมยูไนเต็ดที่ทำประตูหรือแอสซิสต์ได้ใน สี่ นัดจาก หก นัดล่าสุดที่พบกับแมนซิตี้ในทุกรายการ บรูโน่คือตัวแปรสำคัญที่อาจพลิกเกมได้ เขาเป็นนักเตะที่ชอบเกมใหญ่และมีประวัติศาสตร์ที่ดีกับแมนซิตี้ ถ้าบรูโน่ฟิตเปรี๊ยะซิตี้ต้องระวังให้ดีครับ ส่วนความพร้อมของทีมล่าสุดเรามาอัปเดตกันหน่อยนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้พวกเขาหวังว่าจะได้ตัวผู้เล่นสำคัญอย่างฟิลโฟเดน ซาวินโย ยอสโกกวาดิโอ และอับดูโคเดียคูซานอฟ กลับมาหลังช่วงพักเบรกทีมชาติ ซึ่งจะช่วยเสริมแกร่งทั้งเกมรุกและรับ แต่ข่าวร้ายคือมาเตโอโควาซิช และรายันเชอร์กี้จะพลาดลงสนามเนื่องจากอาการบาดเจ็บทำให้กลางสนามอาจขาดความสมดุล ฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีปัญหาเช่นกัน พวกเขาต้องรอเช็คอาการของมาเทอุสคุนยาและเมสันเมาท์ที่เจ็บก่อนพักเบรก ดิโอโก ดาลอตก็ถอนตัวจากทีมชาติเพราะอาการบาดเจ็บเล็กน้อย และจะได้รับการประเมินเช่นกัน นอกจากนี้ลิซันโดร มาติเนสยังต้องพักรักษาตัวอีกระยะ ซึ่งอาจทำให้แนวรับของยูไนเต็ดอ่อนลง แต่ถ้าผู้เล่นหลักฟิตทัน ทีมปีศาจแดงก็ยังมีอาวุธเด็ดอย่างไบอัน เอมเบอโมที่พร้อมสร้างความปั่นป่วน ย้อนดูผลการเจอกันล่าสุดระหว่าง สอง ทีมนี้ก็ยิ่งทำให้เกมนี้เดือดขึ้นไปอีกครับ ในฤดูกาลที่แล้วแมนยูไนเต็ดเก็บได้ถึง สี่ แต้มจาก สอง เกมลีกที่พบกับซิตี้ รวมถึงการชนะสุดมัน สอง ประตูต่อ หนึ่ง ในเกมเยือนที่เอติฮัดซึ่งเป็นเกมที่บรูโน่และแรดฟอร์ดเป็นฮีโร่ นอกจากนี้ในคอมมูนิตี้ชิลด์เมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วก็เสมอกัน หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ก่อนที่ยูไนเต็ดจะแพ้จุดโทษ และใน เอฟ เอ คัพรอบชิงชนะเลิศเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมายูไนเต็ดก็เอาชนะซิตี้ได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง อีก อย่างไรก็ตามในเกมลีกนัดล่าสุดที่เอติฮัดเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ซิตี้ถล่มยูไนเต็ด สาม ประตูต่อ หนึ่ง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าซิตี้ยังคงเป็นต่อเมื่อเล่นในบ้าน สถิติโดยรวมบอกว่ายูไนเต็ดมีโอกาสพลิกล็อกได้ แต่ซิตี้มักจะครองเกมได้ดีกว่า ทีนี้เรามาวิเคราะห์ความน่าจะเป็นของเกมกันครับ ผมคิดว่าแมนซิตี้ยังคงเป็นต่อเล็กน้อย เพราะว่าพวกเขาเล่นในบ้านเอติฮัดซึ่งเป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่ง แม้ฟอร์มล่าสุดจะสะดุด แต่ซิตี้มีขุมกำลังที่ลึกกว่า และผู้จัดการทีมอย่างเป๊ปกวาร์ดิโอลามักจะปรับแท็กติกได้ดีในเกมใหญ่ พวกเขาน่าจะเน้นเกมรุกบุกแหลกเพื่อเรียกความมั่นใจ โดยมีเออร์ลิ่ง ฮาแลนด์เป็นตัวที่เด็ดที่พร้อมถล่มประตู แต่จุดอ่อนคือเกมรับที่รั่วไหล ซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถใช้ความเร็วของเอมเบอโมโจมตีได้ ฝั่งยูไนเต็ดแม้ฟอร์มเยือนจะแย่ แต่พวกเขามีประวัติศาสตร์ที่ดีในดาร์บี้ และถ้าบรูโน่ เฟอร์นันเดสเล่นได้ตามมาตรฐาน เกมอาจพลิกได้ง่าย ๆ เลยนะครับ สำหรับการคาดสกอร์ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเกมที่เปิดแลกกันสนุก โดยแมนซิตี้จะเปิดบ้านเอาชนะด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง โดยแมนซิตี้ได้ สอง ลูกจากฮาแลนด์และโฟเดน ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ลูกปลอบใจจากบรูโน่ แต่ถ้ายูไนเต็ดเล่นได้ดีกว่านี้ อาจเสมอ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง หรือพลิกชนะ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ก็เป็นไปได้ใช่ไหมครับ และก่อนจากกันเรามาตั้งประเด็นคำถามให้ทุกคนได้ร่วมสนุกกันหน่อยนะครับ คุณคิดว่าทีมไหนจะเป็นผู้ชนะในศึกดาร์บี้ครั้งนี้แมนซิตี้หรือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสกอร์จะออกมาเป็นยังไง และผู้เล่นคนไหนที่คุณคิดว่าจะเป็นฮีโร่ของเกม คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนี้ เราจะมาอ่านและพูดคุยกัน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และสมัครสมาชิกสนับสนุนน้องๆทีมงานในการหาข้อมูลดีๆ แบบนี้ และเพื่อไม่พลาดพรีวิวเกมอื่นๆนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ